สบายดีจ้า ป้าลุงทุกคน มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เลิกโฮงเฮียนมาสิทอดมันฝรั่งสู่กันกินนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ปาดมาแล้วสามหมาก ลองปาดเบิ่งว่ามันสิหน่อยหรือสิหลาย คันว่าหน่อยกะสิเอามาเพิ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทอดใส่แป้ง อันนี้แม่นสิผสมน้ำกับโตบ่ผสมน้ำเด้อจ้า สู่น้องลุงกับตาเมฆกิน สิปาดแบบนี้แหละ สิปาดบางๆ มันจะกรอบเนาะพี่น้อง บางโพดบ่เนาะ โอเค ได้ติเนาะพี่น้อง ส่ำนี้เนาะ ใส่นี่ก่อน ชุบแป้งทอดสู่เด็กๆกิน นี่เป็นจุดนี้เนาะ อยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้อยออกไปไส น้อยไปถ่ายคลิป
คือดีๆ เลย คนแป้งก่อน ผสมแป้ง ผสมแป้งก่อน ตีให้แป้งเนียน
ทอดแล้วน้องนัทเฮ็ดอันใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย ย่านมันนานกรอบนะคะ ทอดเทื่อละหน่อยเอา ว้าโธ่ ทางนี้กะแม่น้อยกับน้องทองพากันกวาดเด้อพี่น้อง กวาดอันหน้าบ้านเฮามันฮกแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ไอติมก็มาหลิ้นนำ ไอติมเอ้ย
สบายดีจ้าป้าลุง
หากินเฟรนช์ฟรายบ่ ส่วนทางนั้นแม่น้องทองกับแม่น้อยคนละแจ
ปล่อยนะท้อง
ขี้ฝุ่นไงไปเลย
ปล่อยขวดมันสิไง ปล่อยเห็ด
กวดทางหน้าบ้านอนามัยเฮือนพี่น้องเอ้ย
อนามัยแล้วมันเปื้อนแห้งพี่น้องเอ้ย เบิ่งไอติมออกดู
หืมอิหยัง
อันนี้จะคือมันเป็นเห็ด
เห็ดหยัง ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย งัดสิไปเบิ่งอัน หมอน้องนัดก่อน สิได้อยู่บ่เด้นี่ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ๆ ได้แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ขึ้นก่อน ป้าโทษพี่น้องเอ้ย เขาเอาอันนี้ออกนะ เขาย้ายเตียงเลย พอดีอยู่อนามัยเนาะ
มัน อนามัยมันก่อน มันหกหลายพี่น้องเอ้ย พาเด็กๆ เฮ็ดเวียกก่อน ออกกำลังกาย ยามมื้อแลง
เป็นระเบียบ
มีเวียกมันยังเฮ็ดดอก ทำนี่นี่ล่ะ ค่อยๆ นะ เออ ตักเลยท้อง
เสียงเนี่ยเนาะ
เสียงตาเมฆ
แม่ที่นั่นจะว่าเป็นหวัดขี้มูกน้อยเลย
เออ เป็นหวัดบ่ ไหนให้ไปเล่นยำ
โอ้ย
ยามแลงพี่น้องเอ้ย เฮือนเฮาก็บ่มีหยังหลาย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละ สบายตอนแลง เย็น เย็นมีแฮง
ปัดอยู่ ก็ยู้ล้อมาใส่ ยู้ล้อมาใส่รถนี่ แต่ขวดนี่เก็บแต่ล้ออยู่หมดน่ะ นะ ทางนั้น
นะ มาแล้วเด็กๆ น้องลุงก็มากินแล้ว สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีจ้าป้าลุง
แม่น้อย แซ่บบ่แม่น้อย กรอบอยู่บ่
มาพี่น้อง
พอได้แล้วเนาะ
กรอบฟังเสียง
เสียงเนาะ
คือบ่น้องมากินนำ ฮะ
อ้วน
เดี๋ยวบ่ให้มา น้องเป็นไข้อยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นหวัด
เป็นหวัด อาบน้ำอยู่
หวัดบ่ เราเล่นน้ำหลายบ่
เฮาเลยอยากให้ไอติมอยู่ว่ะ หาเฮาบ่ให้น้องเล่นน้ำเพราะว่าไอติมหาหดน้ำใส่หัวน้องเลย
อืม
ตอนเขามา
ตัวจังเหรอ
ตอนเขามาแล้วเขาเห็นน้องไอติมหด
เออ
ตอนเขามาในนี่แล้วก็เอาอาบน้ำจับแล้วก็มาลูบ ลูบอีหยังเปียก
เขาเห็นกับตาจังสิเสียง เออ ไปหดให้น้องเห็นเสียง มัน แม่เราให้บ่ไอติม
ตอนเขาสิเมือนี่ไอติมหดนะ ตอนนั้นอันเขาไปเอาหลอดหาน้องวิดีโอ
ยังอีกเด้อ กำลังทอด เฮาเฮ็ดสามสี่หัวพอ
รถอัน เห็นบ่รถเขาแม่ รถคันสีเหลืองๆ เสียมันสองคันบ่มัน รถจกรถกวาดเราเนี่ย
รถจกกวาดเราซื้อให้ เสียไปเลย
เชียร์มึงบ่มาเลยจักไปหลักไป ฮะ
คือเห็นกี่อยู่ตอนหนึ่งใน
บ
บ่แม่นคันนั้น
่ มันได้แม่นคันนั้น มันคือบ่เกี่ยวมันคือโดนๆมาเทื่อหนึ่ง
พี่กี้เราบ่ได้ไปเราเดินเรามาเทื่อหนึ่ง
เนาะ โดนละมาเทื่อหนึ่ง
มาเราก็บ่ได้คอยไปเฮือนโซนนะ
อืม
แล้วมาเดี๋ยวเพื่อนไม่หัน
อืม
เราจะเฮือนไอติมบ่ทัน
อิ่มได้ไหมกินมันฝรั่งนี่นะ
อิ่มแล้ว
มัน
ทอดอีกแล้วบ่น่ะ
ทอดอีกแล้ว
พริกไหม
โดย เอามาอีกแล้ว
เป็นอย่างไรกินน้อง
อืม กรอบอยู่
อ๋อ กรอบแซ่บอยู่ มันฝรั่งทอดกรอบ
มันพูดก็จะ
กินกับแอปเปิ้ล
มันเยอะไปเลย
มันจิ้มไก่ มันกินรส อิ่มแล้ว
เอาเงินซื้อ
มึงเบิ่งกันนะ
ส่งแล้ว
เออนั่น
ที่โรงเรียนบ่
ส่งเงินทะเล
เงินเราไปเอามา
แค่บอกเบิ้ง เอาก่อน
หนา
นาแรกมันบ่กรอบแห้งปานใด
มีหลายบ่เงินลง
บ่เข้าใจ
เอามาจะมาสองงานนะเดี๋ยวเขาสิให้ แล้วดอก
อืม
แล้ว
อิ่มแล้วเนาะ อิ่มบ่เต็ม แน่นเนาะ
มันแบบพ่อนะ เอาบ่
นี่
เราก็
พี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย